เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง MuMonster นะฮะสำหรับวันนี้นะเราจะมาเล่น Ebony Maw นะฮะใน rank match เกม Marvel Super War นะฮะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ความ skill ผิดนะเนี่ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วนี่เราทำอะไรของเราเนี่ยเอ้ยชิบหายชิบหายไอ้ slow ชิบหายเลยทำอะไรเราทำอะไรเราทำอะไรเราเอาวะเอาวะเอาวะเกาะเพื่อนอย่างเดียวเกาะเพื่อนอย่างเดียว <laughs> มาก็ในตานี้นะฮะเราจะมาเล่น Ebony Maw ยืนชนกับไอรอนแมนนะทุกคนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มดเด้งเลือดให้เรานะขอบคุณครับขอบคุณมดมากครับ นี่ไงเขามาแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่กล้าเดินออกไปเท่าไหร่ผมรู้ว่ามดยังอยู่อ่ะ
Okay.
ก็สำหรับตัว Ebony Maw นะถ้าศัตรูยืนแช่ skill 2จนมันระเบิดนะฮะ มันก็จะเด้งเลือดกลับมาหาเรานะ ก็ถือว่าอุ้ยแล้วก็เลือดที่เด้งกลับมาค่อนข้างแรงเลยนะฮะ
What the fuck?
เอ้า บ้าจริง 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 เอา เอาเอาเอา เอาเอา เอาเอาเอาเขาหรือเปล่าเขาหรือเปล่าเขาหรือเปล่าโอเคไม่เข้า <laughs> งั้นเรากลับ <laughs> เฮ้ยเขาตายเลยว่ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เขาจะฆ่าเราหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โห นิดเดียวนิดเดียว โอ้ยนิดเดียวนี่ตัวนิดเดียว บ้าเข้าไปแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอย่ายุ่งกับเราเอ้ย เอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ยจะมายุ่งกับเราทำไม เอาวะเอาวะมีการแคมป์เกิดขึ้นมีการแคมป์เกิดขึ้น มีการแคมป์เกิดขึ้น ไอ้ บ้าจริงอุ้ยได้2ตัวนะเมื่อกี้ได้ถึง2ตัวเลยนะ เจอคอมโบซีซี ทั้งผักทั้งดูดเลือดเลยเมื่อกี้เอาวะเอาวะ เอาวะ เอาวะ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 อุ้ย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 โอ้โห แงะเข้าไป เด้งเลือดกลับมาเด้งเลือดกลับมา ทำอะไรเรามันไม่ง่ายหรอกนะ เอาวะ เฮ้ยโดนว่ะ โอ้โหเขาแคมป์รอว่ะทุกคน อันนี้ไม่รู้เลยเนี่ยเห็นเพื่อนเดินลงไปเลนล่าง เฮ้ยอย่าทำเรา เฮ้ยอะ ทำไมมาเลนกลางกันบ่อยจังเลยฮะทำไมมาเลนกลางกันบ่อยจังเลย อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวเรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่งศพเรียบร้อยไปหนึ่งศพเรียบร้อยไปหนึ่งศพ เรียบร้อยอีกหนึ่งศพเรียบร้อยอีกหนึ่งศพยังไงต่อไงต่อ เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ้ยโอ้โหสับแฟดมายกให้ บ้าจริงยังไม่ได้อีกเหรือวะเนี่ย เอาวะ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหโดน ตายแล้วเรานี่ตายรัวๆเลยนะเนี่ยแต่ป่าเราได้คิวเยอะอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดียังไงยังไงเลนกลางอีกแล้วเหรอ ไม่ป้อมฉันป้อมเราเอ้ยแตกไม่นะไม่นะเดี๋ยวเรามาช่วยแล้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 ว เดี๋ยวโยนเข้าไประเบิดไปทีนึงโยนระเบิดไปทีนึง เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยสิงไม่ทัน โถ่เอ้ยนิดเดียวเอง ฟ้าจริงเฮ้ยฆ่ามันให้ได้เพื่อนอีกนิดเดียวยิงมัน ไม่นะไม่นะอย่าตายเคลลี่ไม่นะ มานี่มามานี่มาเจ้าคีปตัวน้อยเจ้าคีปน้อย เจ้าคีปน้อยเจ้าคีปน้อยเอาวะเอาวะ เอาวะ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เด้งเลือดให้เด้งเลือดให้เด้งเลือดให้แล้วเราเด้งเลือดให้แล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เอายังไงเอายังไงตอนนี้คอฟสเกปกำลังโดนไล่อยู่นะฮะเอ๋โดนไล่ยิงโดนไล่ยิงแทงไม่โดนด้วยไม่รอด โดนปิด3ทางอย่างนี้โดนปิด3ทางอย่างนี้ จะเอาอะไรไปรอด เอ้ยอย่าบอกนะว่ารอด <laughs> ไอ้บ้านี่มันถ่วงเวลานี่หว่ามันไม่กะเอาชีวิตรอดแล้วอุ้ย เรากำลังตามนายไปเรากำลังตามนายไปเข้าไปเลย อืม อืม เอ้ย โอ้ my god โอ้ยโถ่เอ้ย อีกนิดเดียวเองอะ เอาวะ อืม อืม โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลยสวยจัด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 ดูดเลือดทีนึงสวยจัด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 เอ้ยแต่มันไม่ตายว่ะมันไม่ตายว่ะ อืม อืม อืมเออเอาดิ เอาวะอ้า ไม่กูอีกแล้ว ทำไมกูตลอดเลยวะ เดี๋ยวขอไปด้วยป่าอ้ายกูอีกแล้ว เอาวะเอาวะเอ้ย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 กูต้องช่วยสักคนต้องช่วยสักคนอ้ายกูอีกแล้วล่ะ กูสิงปุ๊บตายเลย ไปเลยพ่อหนุ่มเอาเอาเอา เอาเอาหนีสิหนีสิไอ้ ไอ้ล่วงล่วงไอ้ กูเข้าสิงได้ไหมเนี่ย ฟุกไม่ตายปะ นี่กูฟุกรอด โอ้โห ยิ่งกว่าห้อยพระรอดนี่คือหลวงปู่เข็ม เดี๋ยว เหมือนด้านล่างจะมีประเด็นนะด้านล่างจะมีประเด็นนะ
My sword will cleave your soul.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยอยู่ตรงนี้จริงด้วย อึ๊บเออ เออ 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 เออตาย ตายหมดเจอกัน เหลือ14ดาว MVP เป็นของ Star-Lord นะด้วยสกอร์ 15-10 นะตอนนี้เราค่อนข้างเป็นภาระเลยว่ะทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการชมคลิปนี้นะฮะเมื่อคนไหนไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ